ฮายเพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะวันนี้จะมากินเมนูกะเพราเนื้อ A5 นะคะผมสูตรกะเพราเนื้อของโดมจะเป็นลักษณะแบบมีความแบบไม่สุกเต็มที่อ่ะเพื่อนจ๋าเพราะว่าเวลากินเนื้อจะนุ่มมากๆเลยนะครับผัดใส่พริกใส่กระเทียมนะครับผมแล้วก็คั่วเร็วๆนะเพื่อนจ๋าเขาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมนี่คือกะเพราเนื้อ A5 ใส่ไข่เยิ้มไปด้วยนะเพื่อนจ๋าเห็นไข่เยิ้มๆไหลๆนะทุกอย่างพร้อมแล้วเรามากินกันเลยดีกว่านะครับ นี่เพื่อนจ๋า เนื้อนุ่มมาก อร่อยมากครับ กะเพราเนื้อเพื่อนนะ ถ้าเราผัดสุกมากเกินไปเนื้อจะแข็งนะครับผม ผัดให้เขาแบบมีความแบบสีแดงๆนะครับผมที่เพื่อนเห็นนิดนึงนั่นแหละทำให้เขานุ่มนะครับผมพูดภาษาบ้านๆคือโคตรอร่อยเลยนะ ไข่เยิ้ม นี่ครับเปียกๆนิดนึงนะ เป็นครั้งแรกนะเพื่อนนะที่เอากะเพราเนื้อมากินนะครับผมกินกะเพรามาก็เยอะนะแต่แบบเฮ้ยแบบทำไมฉันไม่ผัดกะเพราเนื้อนะวันนี้ก็เลยจัดเลยนะครับผมแต่ทำทั้งทีก็ต้องพิเศษพิเศษพรีเมียมพรีเมียมนิดนึงนะครับ เป็นเมนูที่พิเศษมาก อร่อยเผ็ดด้วยนะใส่พริกไปค่อนข้างเยอะนะครับ อร่อยมาก มันจ๋าเดี๋ยวเราใส่ไข่เยิ้มเพิ่มนิดนึงนะ นี่ครับคำโตๆเลยครับ นะเพื่อนนะเราผัดแบบให้เขามีเนื้อแดงๆนิดนึงนะนุ่มๆเลยนะครับผมอร่อยมาก นี่ครับ เนื้อ A5 พรีเมียมพรีเมียมเลยนะครับผม จานนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 5,000 นะครับผม เพราะว่าใช้เนื้อ A5 ที่แบบเกรดคือแบบเกรดดีๆเลยนะครับ อร่อยอร่อย นี่เพื่อนจ๋าแฉะๆนิดนึงนะ เป็นแบบสไตล์โดมเราชอบกินอย่างนี้มากเลยอ่ะ นี่ครับกะเพราเนื้อ A5 ครับ เกินต้านนะเพื่อนนะเมนูนี้ปังมากๆ สุดยอด นี่มะเขือที่เหลือนะ นี่นะครับกะเพราเนื้อ A5 คำสุดท้ายแล้วนะครับ โคตรอร่อย ตรงข้าวที่มันไข่แดงข้นๆนะพูดอร่อยเหมือนกัน <laughs> วันนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อข้าวเกี่ยวกับกะเพราเนื้อ A5 ของเราวันนี้นะครับผมใส่ไข่เยิ้มไปด้วยนะครับผมนุ่มมากหอมมากโอ้ พูดแล้วอยากกินอีกนะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ดมลาไปแล้วนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมเลยนะครับบ๊ายบายครับ